สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอสอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในหน่วยที่เจ็ดนะครับ เรื่องทศนิยม วันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไรกันนั้น เราไปชมกันเลยครับ วันนี้นะครับเราจะอยู่ในเรื่องหลักค่าประจำหลักและการเขียนในรูปกระจายของทศนิยมนะครับ เรามาดูกันนะครับ ค่าและค่าประจำหลักของทศนิยมนะครับหลักแต่ละหลักนะครับ เด็กๆเคยเรียนรู้กันมาแล้วว่ามีหลักอะไรบ้างนะครับ มีหลักร้อยสิบหน่วยนะครับ แต่ในบทนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ มันก็จะมีส่วนสิบนะครับ หลักส่วนร้อยและหลักส่วนพันหรือจุดทศนิยมนั่นเองนะครับ ในหลักร้อยนะครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับสิบครับ ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับหน่วยส่วนหนึ่งส่วนสิบในหลักส่วนสิบนั้นนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ในหลักส่วนร้อยนะครับ เมื่อเป็นหนึ่งส่วนร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ในหลักส่วนพันนะครับ เมื่อเป็นหนึ่งส่วนพันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ค่าประจำหลักที่อยู่ทางซ้ายนะครับ เป็นสิบเท่านะครับ ของค่าประจำหลักที่อยู่ติดกันทางขวานะครับตัวอย่างเช่นนะครับ ในหลักสิบนะครับ ในฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นหลักร้อยใช่ไหมครับ จะมีค่าเป็นสิบเท่าของหลักสิบนะครับ หรือในหลักสิบคูณกันสิบครั้งก็จะมีค่าเท่าหลักร้อยนะครับ หรือค่าประจำหลักของหลักทางขวานะครับ หนึ่งส่วนสิบเท่าของค่าประจำหลักที่ติดอยู่กับทางซ้ายนะครับหลักและค่าประจำหลักในการเขียนรูปกระจายของทศนิยมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในการเขียนรูปกระจายกันนะครับ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะครับ เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปการบวกกับค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะครับ ค่าของเลขโดดก็คือหลักในแต่ละหลักนั่นเอง หรือตัวเลขที่อยู่ในหลักนั้นๆนะครับ เรามาดูกันดีกว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวอย่างที่ให้มานะครับ เป็น แปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ เราจะกระจายเป็นหลักๆเลย อ่ะ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะมาเขียนได้ว่า แปด อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ เห็นไหมครับ ว่ามันแยกออกมาเป็นหลักๆเลย ห้า นะครับ อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ ศูนย์ อยู่ในหลักส่วนสิบมีค่า ศูนย์จุดศูนย์ เพราะอะไรถึงเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ครับ เพราะว่าศูนย์นั้นมันไม่มีค่านะครับ หนึ่งนะครับอยู่ในหลักร้อยนะครับมีค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนหกนะครับอยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะครับก็คือ แปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่งหก นี้ จะเท่ากับ แปดสิบ บวก ห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์ บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ นี่คือวิธีการที่แยกออกมาเป็นหลักๆนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ข้อนี้โจทย์ให้มาว่าเป็น เก้าสิบ จุดศูนย์ห้า นะครับเป็น เก้าสิบจุดศูนย์ห้า นะครับ เราก็มาแยกทีละหลักเลยครับ เก้า อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ ศูนย์ และ ศูนย์ อีกหนึ่งตัวหลักทศนิยมนะครับอยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ ครับและ ห้า อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ดังนั้นเราสามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ก็คือ เก้าสิบจุดศูนย์ห้า เท่ากับ เก้าสิบ บวก ศูนย์ บวก ศูนย์จุดศูนย์ และบวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ยากเลยเนาะ ตัวอย่างต่อไปครับเรามาลองดูวิธีการเขียนเหมือนเดิมครับแต่โจทย์ให้มาว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามเก้าสอง นะครับหลังทศนิยมนะครับเราต้องอ่านค่าเป็นตัวตัวนะครับเราจะไม่อ่านค่าเป็นจุดสามร้อยเก้าสิบสองนะครับเราจะอ่านเป็นจุดสามเก้าสอง ต่อมานะครับเรามาดูในหลักหนึ่งนะครับหลักร้อยนะครับเลขหนึ่งอยู่ในหลักร้อยนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ สี่นะครับอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบนะครับ ส่วนห้านะครับอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับห้าครับ ต่อไปนะครับ หลังทศนิยมก็จะเป็นสามครับอยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม เห็นไหมครับว่ามันเริ่มมีค่ามาแล้ว เก้านะครับอยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ครับ และสองอยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามเก้าเจ็ด นะครับจะเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับบวกสี่สิบ บวกห้า บวก ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดศูนย์เก้า และบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ให้มาว่าหกร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเห็นไหมครับว่าทางซ้ายเราจะอ่านเป็นหลักในหลักของมันก็คือหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย แต่หลังจุดทศนิยมเราจะไม่อ่านเป็นสามส่วนสามส่วนสิบ สี่ส่วนพันอ่าสี่ส่วนร้อยห้าส่วนพันนะครับแต่เราจะอ่านเป็นเลขโดดเลขเดียวของมันนะครับ เลขหกนะครับอยู่ในหลักร้อยนะครับมีค่าเท่ากับหกร้อยนะครับ เลขห้านะครับอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับห้าสิบนะครับเลขหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ และหลังจุดทศนิยมนะครับเลขสามอยู่ในหลักส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ เลขสี่นะครับอยู่ในหลักส่วนร้อยนะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับ และเลขห้านะครับอยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับดังนั้นเราสามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามสี่ห้า นะครับจะเท่ากับหกร้อยนะครับบวกห้าสิบ เห็นไหมครับเด็กๆหลักและค่าประจำหลักของทศนิยมนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่เรารู้ว่าหลักแต่ละหลักเนี้ยอ่านอย่างไร อยู่ในหลักไหนนะครับเราจะสามารถอธิบายได้ นะครับ ต่อไปนะครับวันนี้นะครับครูบอสมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะครับในหนังสือเรียนนะครับคณิตศาสตร์ เล่มสองนะครับหน้าเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสาม ดูเหมือนเยอะนะครับเด็กๆแต่มันง่ายมากๆเลยวิธีการเขียนครูบอสก็มีในวิดีโอเป็นตัวอย่างแล้วนะครับจากนั้นอย่าลืมให้เด็กๆเข้าไปทำ non-math นะครับในหน่วยที่เจ็ดนะครับชุดที่ยี่สิบและชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจากนั้นถ่ายรูปหน้าที่สรุปเปอร์เซ็นต์นะครับส่งในไลน์กลุ่มที่ครูบอสสร้างให้นะครับ อย่าลืมส่งมานะครับสำหรับวันนี้ครูบอสขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเวลาจะออกไปไหนล้างเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสทุกครั้งหลังจากกลับมาแล้วอย่าลืมอาบน้ำทำความสะอาดตัวเองด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ